พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณเมริสา เอ็ม ยามากุชิ ฮาวาย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง การดูแลและการชูใจ ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสองโครินธ์บทที่หนึ่ง ข้อสาม สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงความเมตตา พระเจ้าแห่งความชูใจทุกอย่าง คุณเมริสาเอ็ม ยามากุชิ เป็นพยานว่า
เมื่อคืนนี้ ครอบครัวของดิฉันได้ทราบข่าวว่าคุณแม่ของเพื่อนร่วมชั้นของลูกชายวัย สิบสาม ปีคนหนึ่งเสียชีวิต เราตกใจมาก และอยากจะอยู่เคียงข้างลูกสาวของท่าน แต่ดิฉันไม่รู้วิธีการตอบสนองต่อความเศร้าโศกของผู้อื่น โดยเฉพาะกับเด็กวัยรุ่น ก่อนนอน ดิฉันกับลูกชายอธิษฐานเผื่อทั้งครอบครัวนั้นที่สูญเสียคุณแม่ไป และเราคุยกันเพื่อหาวิธีที่เราจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ เมื่อเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เราร่วมกันภาวนาพระธรรมในหนังสือบทภาวนาห้องชั้นบนร่วมกัน เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนที่กำลังรอให้คนอื่นยื่นมือออกไปช่วยเหลือ ดิฉันรู้สึกว่านี่เป็นการเตือนจากพระเจ้า เพื่อเตือนลูกชายของเรา ให้เขาส่องแสงแห่งความเมตตาออกมา ถึงแม้จะยากที่จะแสดงออกมา ดังสุภาษิตบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบห้า กล่าวว่า ความกระวนกระวายของคนถ่วงเขาลง แต่ถ้อยคำที่ดีกระทำให้เขาชื่นชม พระเจ้าปรารถนาให้เราดูแลเพื่อนบ้านของเรา โดยถามเขาว่า มีอะไรให้ช่วยหรือไม่ ทำอาหารให้คนที่ลำบากทุกข์ยากกินบ้าง หรือกอดเขา เราทุกคนควรถามตัวเราเองว่า วันนี้เราได้เป็นพรและปลอบโยนใครสักคนแล้วหรือยัง ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าได้ส่งต่อการช่วยเหลือจากพระหัตถ์ของพระเจ้า โดยการยื่นมือออกไปหาผู้อื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อความกล้าที่จะปลอบโยนผู้ที่อยู่ในความโศกเศร้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถปลอบใจผู้ที่มีความเจ็บปวด ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นแสงสว่างที่นำคำแห่งการหนุนใจสู่ผู้อื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ